醉到时光荏苒。
โอ้โห
หืม
ลูกเขยข้ามาหาเจ้าแล้ว
อ๋อเออ
ฮะ
เออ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 
เออ
อุ๊ย
อ่ะมามามาทางนี้ทางนี้ทางนี้มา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 
เออ ฮะเออเออเฮ้ย
เฮ้ย
นี่นี่
โอ้
ไปไปไป
ยโอ้โอ้
เออนั่นแหละอ่ะคุมไว้ก่อนเออ
เฮ้ย
ดูสิข้าพาลูกเขยมาเยี่ยมเจ้าแล้วนะ จะดูสิข้าพาลูกเขยมาเยี่ยมเจ้า
เฮ้ยดึกป่านนี้ท่านยังมาอีกเหรอ
โอ้โห
เออ
ที่แท้ท่านชายก็อยู่ด้วย
อืม
อันนี้
อืม
เอิงเอ๋อจะเป็นผู้ชายนะจะไปนั่งบนเตียงผู้หญิงได้ยังไงรีบมาดิ
อ๋อ
โอ้
ก็นี่มันเตียงของพี่สาวข้าข้าก็ไม่ใช่คนอื่นสักหน่อยอ่ะ
โอ้ ยตายแล้วเจ้านี่มันรีบลงมานั่งนี่
อืม
ลงมาเลย นั่งนี่
ไม่เอาตรงนี้สบาย
อันนี้
อืม
จะไม่ฟังที่พ่อพูดใช่ไหมเฮ้ยเจ้าเด็กบ้านี่คิดว่าพ่อจัดการแกไม่ได้แล้ว
อืม
โอ้ยจะบังคับทำไมเนี่ยอย่าอย่าดึงโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้
นี่ลงมาลงมา เออรีบลงมา
ยโอ้
เออว้าย
โอ้
อ๋อ
ยโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเท้าสือ
โอ้ย เออเออเออ
เออ
เออ
คือ
เออ
คือแม่
อืมอืม
เฮ้ยยื่นมือออกมาเสือจิน เจ้าด้วย เจ้าอีกคน
อุ้ยคือโดนก่อนเลยเหรอโอ้ย
นี่นะ พูดมา
เออ
โอ้ยโอ้
พวกเจ้าสามคน
ย โอ้ยไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะโอ้
มาทำอะไรกันที่ห้องของหัวหัวฮะ
ท่านพ่อเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนี่ เราถกเถียงเรื่องกระบี่กันอยู่
เฮ้ย
อุ้ย
เช่นนั้นแต่เท้าสือ
สเต็มแรง
ว่ามา
เออ
โอ้ย
ไปทำอะไรบนเตียงของหัวหัวกันเนี่ย
เออ
เออ ขออภัยกัวกง ข้ากับท่านหญิงบริสุทธิ์ใจ
ไข้า
อุ๊ย
โอ้ยตายบริสุทธิ์งั้นเหรอ
อีกแล้วเหรอ โอ้ยโดนอีกแล้ว
บริสุทธิ์งั้นเหรอ
อ๋อนี่ลูก
คือท่านพ่อ
เออ
นะเออโอ้ย
เรื่องนี้จะโทษใต้เท้าสือไม่ได้เป็นข้าที่เรียกเขามาเอง
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยตายแล้วนี่ลูกรักเจ้านะมั่นหมายกับเฉิงอันปัวแล้วนะแต่เจ้ายังให้เขาขึ้นเตียงเจ้าอีกเจ้า
โอ้ ย
นี่
นี่มันโอ้ยจะบ้าตายท่านปัวคือว่า
โอ้ย
มันมัน เออ
เออ
มันเกิดอะไรขึ้น
ยังไม่ทันหายเจ็บเลยโอ้โห
เออ
โอ้ก็ไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้จริงๆท่านพ่อก็ไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะ
เออโถ่เอ้ยเฉิงอันปัวข้าเออเดี๋ยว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 เจ้าเด็กบ้าเนี่ยยังกล้านี่อีกกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ ยพอแล้วไม่เอาแล้วโอ้ยโอ้ย นอนอยู่คนเดียว
เออ
กลับมา
โอ้โห
เป็นความผิดของข้าเอง ขอเชิงอันปัว อย่าได้กล่าวโทษท่านหญิง
เป็นข้าเองที่ผิด ท่านปัว ท่านอย่าโกรธข้านะ
จะให้ข้าไม่โกรธก็ได้ แต่ฮู้ฮั่วต้องบอกข้ามาตามตรง ท่านกำลังสืบเรื่องหอฝูเต๋อกับใต้เท้าสืออยู่ใช่ไหม
เปล่าเปล่าเปล่านะไม่ใช่แน่นอน
ฮู้ฮั่ว
เออ ใช่ก็ได้
ไม่ขอปิดบัง ข้าเองก็กำลังสืบอยู่ เรื่องมาถึงขั้นนี้พวกเราไม่สู้มาเปิดอกคุยกันเรื่องที่รู้มาแบ่งปันกันจะได้จัดการปัญหานี้ให้ได้เร็ววัน
งั้น ท่านไม่โกรธข้าแล้วใช่ไหม
หากกล้ามีครั้งหน้าระวังข้าจะมานั่งเฝ้าห้องท่านทุกคืน
ข้ายินดีปฏิบัติตามคำสั่งของพวกท่าน
คุณชาย
ว่ามา
เจ้าเสียนฉายในบัญชีหอฝูเต๋อมีการเคลื่อนไหวแล้ว
เข้าไปที่ไหน
หน่วยสอดแนมรายงานว่าพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนักฆ่าทั้งหลายของหอฝูเต๋อจะทยอยไปรวมตัวกันที่เหล่าอี้เจิน
กลุ่มนักฆ่า
ฮะ
พบกันอย่างเปิดเผยที่โรงน้ำชาอันดับหนึ่ง พวกมันช่างกำเริบเสิบสานนัก
ซ่อนในหมู่คน ดูเหมือนต้องเห็นกับตาตัวเองถึงจะรู้เรื่องทั้งหมดได้